ได้มาพาไปโจซิ่งเลยนะ
เออเอาไปซิ่งเลยเพื่อน
ไม่หมายถึงว่าให้มึงขับเลยพาไปซิ่งให้ด่วนเลยว่าแบบว่ามันเหมาะกับเจ้าของมาขอด้วย ว่ามันดีกว่าทียี่เหรอวะ
หลงตีนผี
ไม่เบื่อเอาเหี้ยขับทียี่มานานไงมันจะคุ้นมือแล้วไงพอไปขับรถอื่นก็ไม่ได้ไง ตอนแรกก็ชวนไปซัดตำรวจ กระตุ้นยอดขายแต่ว่าอย่าเลยเงินยิ่งไม่ค่อยมีอยู่ด้วย
เออพี่เฉินผมจะถามเรื่องหนึ่ง
ว่าไงแบนโอ
สมมติว่าเราเนี่ยรับจ้างแบบเป็นคนเฝ้าขายปลาได้ไหมแบบอารมณ์แบบว่าเราเหมือนเราเป็น เนี่ยเขาอะ
การโจรให้เขา
ใช่แต่เรา
ทำได้ดิทำไมทำไม่ได้อะแต่มึงว่างขนาดเลยเหรอเฮ้ยรถมาแล้วรถอะไรมาแล้วขวามือ
ไหนอะ
ไหนอะ
นู่นไง
โด
เหี้ย
เรียกว่ารถกูแอบก่อนดีกว่า
เพลงปัดกูขึ้นเลย
พี่เรื่อง
โอ้โหรถโคตรเก่าเลยรถลาก
ดู ไปฟังที่ไหนมาเนี่ย เนื้อที่กูฟังไม่ใช่ท่อนร้องอย่างนี้ดีกว่า
นี่คือเพลงอะไรครับพี่
เงี้ยแหละชอบมันชอบซื้อแผ่นของสมมาฟังกูบอกแล้วเนื้อมันเพี้ยน อีชอบฟังพวกแผ่นของสมคนเนื้อมันเพี้ยนหมดไอ้เหี้ยดิ
เวอร์ชันไหนวะ
เออไอ้เหี้ยไปฟังเวอร์ชันที่เหี้ยเลยเนื้อเพี้ยนหมด
เกือบพันล้านก็ต้องมาอย่างนี้เหรอวะ
เหี้ย
ดูรถลากดูรถลากดิ
เหี้ย โอ้โหตกวันที่เสียเงินไปเกือบ2,000 กว่าเหี้ย เดี๋ยวว่า
มีมาส่งด้วย
นายกขึ้นใหม่แล้วขอถ่ายรูปได้ป่ะไม่ทันถ่ายรูปขอถ่ายรูปใหม่ได้ปะ ขึ้นแล้วจอดเรียงกัน3 คันอยู่บนรถสไลด์ด้วยขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
โอ้โห
ได้ไหมขอถ่ายรูปได้ไหม
ประมาณ5 ทีครับงั้น
อ๋อได้เดี๋ยวขอถ่ายรูปทีหนึ่งฮะ
จังหวะเซตเมื่อกี้ก็10 กว่านาทีแล้ว
โทษทีครับโทษทีจะบอกว่าลืมไปว่าขอถ่ายรูปหน่อย
พี่เฉินพี่แม่เลงโคตรสวย
เออสวยจัดเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนขอถ่ายรูปก่อนให้เขาขึ้นรถสไลด์ให้ใหม่รอบนึง ขึ้นสไลด์ดีครับ
รถเกินมาคันนึง
เดี๋ยวผมยืนนี่ผมถ่ายไปแล้วนึง รอแม็กลาเลนขึ้นก่อนฮะ เชี่ยสมราคาสุดๆอันนี้ทุกแก๊งมีส่งอย่างนี้ให้หมดเลยไหมฮะเนี่ย
อันนี้เพิ่ง3 คันแรกครับอันนี้เดี๋ยวมีค่าบริการด้วยนะครับตรงนี้
จริงๆไม่น่าสไลด์มาก็ได้นะ
ช่างว่าไหน
เอ้ยแม็กเอาแม็กเรียงเลยได้ไหมนายกฝั่งแม็กเรียงก็ได้มันไม่เรียงกันอะ
ใช่เหรอ รอบนี้ไม่มีป้ายเหรอ
ไอ้แนบจอดดี
เอ๊ะ
แม็กไม่เรียงฮะแม็กไม่เรียงฮะ ฝากด้วยฮะฝากด้วยฮะ
น้อง
ครับผมฝากหน่อยฮะ
ขับรถเป็นไหมเนี่ย
อันนี้ไม่ได้สอนคนขับคนที่สามมาป่ะเนี่ยหรือว่าไง
อ๋อผู้หญิงครับคนนั้นน้องผู้หญิงครับเฉินลองไปสอนไหม
ถ้าผมสอนเก่งว่าจะสอนอย่างอื่นนะฮะ
ไปถึงสอนขับรถ
หมายถึงว่าสอนให้แบบแบบว่าปรับตัวหน่อยน้องมาทำงานอ่ะมันต้องตั้งใจหน่อยน้อง รถหลายพันล้านน้อง จอดำพี่ไม่ผมจะถ่ายเอาไปลงแฟนเพจ ว่ารอบนี้เราประมูลไป 2,000 กว่าล้าน
ดิพี่หลง
ถอยหลังนิดถอยหลังนิด
เห็นแล้ว
โมเลย
เอาถ่ายขยับถ่ายให้
ไอ้ซู จ๋า
ทำไรอ่ะ
นี่ไงขนส่ง
ไม่อย่างงี้ต้องไปซื้อเองป่ะเพราะว่านายกขึ้นมันบักกันนะ
ไม่เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยวอันนี้มันรถเสกไม่เกี่ยว
ก็คือเราค่อยไปกด
เรียบร้อยไหมครับอาจารย์
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับโอ้โหเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเชี่ย 2,200 ล้าน
เดี๋ยวรอไปขึ้นไปเซ็นรับเล่มที่ทำการทีนึงครับ
ได้ครับได้ครับ
สีเขียวนี่มึงไปซื้อประมูลมาได้เหรอ3 คันนะ ใช่ปะ
ใช่ไม่จริงๆคือเราเอาคันล่างไอ้คันที่เข็นน่ะคือคันล่างไม่ใช่ข้างบน เรามาเอาเราซื้อรถลาก
เฟียวนะตอนได้2 คัน
เฮ้ยเดี๋ยวแม็กลาเรนมาแม็กลาเรนนี่คือมาอย่างนี้เหรอครับแม็กลาเรนมาอย่างนี้เลยเหรอ
ทำไมไฟสวยยังครับ
ถามจริงแม็กลาเรนเป็นทรงนี้เหรอ
ใช่
อันนี้คือสติกเกอร์หรือว่ามันเปลี่ยนเองได้ไหมครับหรือว่าไม่ได้
ไฟหลังแม่งแบบติดเป็นเส้นเลยอะ
เชี่ยสวยว่ะอีนุกเชี่ย
เป็นไฟสปอตไลท์
ผมมึงตูดสว่างไอ้นุ๊ก
สวย
มึงมันตกรุ่นละมั้ง
มันไม่มีไฟส่องกบ
มีลายอะไรบ้างมีลายอะไรบ้างโชว์ดูได้ว่ามีลายอะไรบ้าง
ลายบราซิลลายบราซิลลายบราซิล ลายคนบราซิลอ่ะ
คือไม่มีสติ๊กเกอร์ครับ
แต่ผมว่ามีติ๊กเกอร์สวยกว่าว่ะมีติ๊กเกอร์มาสวยกว่า
ครับมัน
นี่ก็จะเป็นสีนี้สีเดียวเหรอ
มันคือ original ของตัวโมเดล
ขอเข้าเลยครับจะสลบ
ว่าใช้ติ๊กเกอร์สวยว่ะจริง
ถ้าใส่
หล่อสัตว์
สีไม่ได้
มึงไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเฮียหล่อขนาดนี้ สติ๊กเกอร์มันไม่มีในประเทศนะเว้ยมึงอย่าลืม
จอดไปที่นี่ก่อน
มันสีขาวเลี้ยวด้วยเว้ยรถอ่ะ
แล้วมันสวยนะเว้ยเฮียสติ๊กเกอร์ไม่มีนี่นะเว้ยหาไม่ได้นะเว้ยมีแค่รถมึงคันเดียวอ่ะใช่มีแค่รถมึงคันเดียวอ่ะ
เรียกไปรับเรียกไปทีนะ
พี่หลงพี่พี่หลงพี่มาเร็วมาเร็วมาเร็วพี่เอาเลย
ยังไม่แต่งไม่ใช่หรอ
ได้ด้วยเหรอ
ตีพี่ลำว่ามึงใส่ติ๊กเกอร์หล่อกว่านะเว้ย
ไม่มันยังไม่แต่งไม่ใช่หรอ
ใส่ติ๊กเกอร์มันหล่อกว่าเนี่ยเพราะมันไม่มีมันไม่มีใครมีอ่ะเนี่ยมาดูมันมียี่ห้อแม็กลาเรนอยู่ข้างหลังนี้ด้วยอ่ะมันเท่ตรงนี้แหละ
คนละรอบสองรอบไป
อุ้ยเหี้ยโคตรจี๊ด
พี่ต้องไปคนเดียวลอง test คนเดียวว่ามัน
หล่อเลยอ่ะ
แรงเท่าไหร่
ไอ้สั่นขึ้นมาคนจะคัน
หล่อจัดเลยอ่ะ
เฉิน
ว่าแล้วมึงต้องพูดคำ
ลองขับดิแบบเลี้ยวเสียงโคตรได้เลยว่ะ
อะไรที่เขาเรียกนั่งเลยขอร้องเลยดิ
เท่เลยว่ะติ๊บไอ้เหี้ยติ๊บหล่อว่ะ
นะนี่ยังไม่แต่งนะ
พี่ผมมีทรงขึ้นป่ะพี่
เออว่ะมึงดูแบบคุณหนูของจริงอ่ะ มึงไฮโซขึ้นเยอะเลยว่ะไอ้หนู
เฮีย
จริงปะ
เสียโคตรเอาอ่ะพี่ได้อยู่พี่
แต่พี่ถ้าถามพี่ว่ามันควรเปลี่ยนเสียงให้มันเดือดกว่านี้นะ
ใช่
มันแอบเงียบไปนิดนึงเออมันเนิบเนิบไปนิดนึง คือรถมันควรจะเสียงมันจะดุกว่านี้
แต่รถโคตรเท่พี่
เออเท่แต่พี่ถึงบอกว่าแนะนำมึงใช้นี้
ขอลอง
จี๊ดว่ะ
ขอลองดิ
แล้วตัวตอนเวลามึงขับด้วยดิสปอยเลอร์ตัวนี้มันกระตุกขึ้นด้วยเนี่ยตัวนี้มันกระตุกขึ้นตามเวลามึงเหยียบ
เสียงท่อได้ไหมมันเหมือนรถไถอ่ะ
โคจี๊ดโคจี๊ดอะไรน้องโคจี๊ด
เปลี่ยนเสียงท่อ
แซมพาพี่ไปพาหน่อย เอามาใส่ไป
ค่าเปลี่ยนท่อแต่งนะ5 ล้าน
โอ้ยเหี้ยมันก็ขยันหาได้เคลียร์นี่อ่ะ รีบเคลียร์นี่ให้หมดก่อนเถอะตอนเนี้ย
แต่ตอนนี้พี่จอนกำลังจะรันยาแล้ว
ไปสัก2-3 คนเวลามี
เฮ้ยรถมาแล้วสบายเอ้ยเอาตีเปล่ารอเหี้ยอะไรอ่ะ
แวนไปไหนอ่ะ
ขวาด้วยเหรอ
ยามาแล้วอ่ะยังไงอ่ะ
เฮ้ยผมขอลอง
เขาโอนให้ก่อนดิพี่
โอเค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 
แวน
ซ่อมตัวไอ้นุ๊กมึงดูไฟคันนี้ดิ
ไฟโคตรสวยเลยก๊อต
ไฟโคตรสวยอ่ะ
ไฟเป็นเส้นอ่ะเชี่ย
สวยเวลาขับสปอยเลอร์แม่งขยับตามด้วย
เพื่อนลองขับลองขับลองขับดิเพื่อนลองขับลองขับ
เหมือนรถมันบั๊กเหรอ
ไปลองมาแล้วขอลองออดี้หน่อยดิ
ขอลองได้เลยนะ
แฮนดี้มึงแข่งบ้างไหมก็เลยนะใครไปลองมา
แข่งนิดนึงพี่แข่งนิดนึงนิดนึงแข่งนิดนึง
ไปไต่
ต้องรอนายกไอ้ต้องรอรับจริงหรือเปล่า
โคตรสวยอ่ะไอ้เหี้ยโคตรเท่อ่ะ
ลงอาร์มสามแฮนดิ้งจริงก็แข็ง หรือบอกแล้วว่ามันแข็งผิดปกติ
กูเลี้ยวแค่นี้กูรู้เลยว่าคันนี้แม่งก๊อต
เพราะมันเปลี่ยนล้อหรือเปล่า
ไม่ใช่มึงลองดิเดี๋ยวลองแฮนดิ้งไอแฮนดิ้งจริงก็แข็งแข็งแข็งโป๊กเลย
ขอไอ้ตีมาแข็งเอาเลยน่ะ
ไม่อาร์มสามด้วย ไม่ใช่รอดูได้ครับแฮนดิ้งจริงแข็ง
ขอไอ้จอคือก๊อตเลยผมบอกให้
ทีสิบงะเลี้ยวง่ายกว่านี้
เออใช่แต่ออดี้อะเจ๋งเลย
ใช่
ออดี้สี่ประตูเฟี้ยวเลย ได้ทีสิบมึงเลี้ยวง่ายกว่าเลยเอาอย่าว่าทีสิบเลยคันอื่นเลยอาร์มสี่ที่อะไรเลี้ยวง่ายกว่าเยอะอาร์มสามแข็งโป๊กเลย
ขอลองอาร์มสามหน่อย
ลองเลย มันไม่ใช่พรมแดงอะน้อง แต่แม่งได้เท่อะเท่เท่แบบเท่อะ เท่ระเบิดระเบ้ออะ
ลองหน่อยลองหน่อยลองหน่อยรีฟันรถ
เดี๋ยวสะบัดด้วย เสียงเป็นเสียงรถอันดับสองนี่หว่า
เอาแบบเป็นเสียงแท็กที่พี่หลงขับตอนนั้นได้ป่ะพี่
ไม่เข้าพี่ว่ามันไม่เข้าอ่ะ
เออเหมาะสมกับมือดีว่ะเอสพันอ่ะป๊อป
มา
ให้กูไปไหนไม่ตาย
ไม่รับรถเหรอพี่
แวน
เดี๋ยวเขาเรียกไม่ใช่หรอ
แวน
ว่าไงพี่ว่าไง
รอรถR33ไม่มัน ล้อเดิม
มาติดมาติดมา
นิโม่เหรอ
ใช่พี่ติดมาว่าไงพี่ว่า
หล่อสัตว์
เปลี่ยนได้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 
ไปไล่ดูว่าอย่างไรผม
ทำไมนี่มันแข็งไงวะแวน
ใส่ได้ไหม
พี่ยังไม่แต่งไงมันยังไม่โหลดไงมันเลยแข็งไง
อ๋อ
ไม่มีแข่งครับไม่มีแข่งตะคันเลย
สี่
ให้มันลองไปขับดิว่ามันเหมือนเดิมมาให้แวนขับดิ
ไม่พี่เทนี้ไม่ได้อะไรมันยังไม่แต่ง
มันยังไม่ได้แต่งนะ
ใช่
นายกบอกอ่ะยังไม่ได้แต่ง
ทำไมแต่งก่อนพี่ถ้างั้นอ่ะ
ใช่ใช่มันต้องไปแต่งก่อน
ออดี้ก็ยังไม่แต่งหรอทำไมออดี้มันขับดีจังวะ
อ๋อไอสัตว์นั่นยังไม่แต่งเหรอนะ
ไม่ได้เฉินมันบอกเซิร์ฟ test มันก็แข็งอ่ะ
แข็งไม่ลองไปลองดู
ไม่แข็งไม่แข็งไม่แข็ง
ใครถือพรมแดงชุดเก่าไป refund นะครับใครถือพรมแดงชุดเก่าไป refund หน่อย
ผม
ถือพรมแดงชุดเก่าไป refund หน่อยครับ
มันใช้อยู่ป่ะ
รถใช้อยู่
เพราะกูชอบขับรถแบบเวลาเลี้ยวแล้วมันเลี้ยวเลยมั้งลองดิมึงลองดูเอาไม่รู้อ่ะ
พี่ครับแล้วพี่จอนเลี้ยวยัง
อยากแอตตันอ่ะอยากแอตตันเนี่ยเรียกว่าเลี้ยวไม่แข็ง
เออขอลองหน่อย
แล้วพี่จอน
ไม่รถมันไต่ได้ไงพี่
แต่ออดี้เลี้ยวง่าย
ได้อย่างแต่อย่างได้อย่างแต่อย่าง
ใช่ใช่ก็คันนี้ก็ไต่ไม่ได้ไง
ใช่ใช่ได้อย่างแต่อย่าง
เอาไง
รถพี่จอนน่าจะขับมันอยู่นะครับพี่
นั่นเลยแหละ
เนี่ยถ้ามึงเอาทุกคันรถประมูลเรามาเรียงกันไว้ที่17 คันนี่เต็มแลนด์กันนะเอาเป็นเล่น
ลองปะล่ะ
รอโอนก่อนรอโอนก่อน
ไม่ครบบ้างพี่ผมว่า
ถ้าไม่ครบก็น่ามีคนโอนรถทิ้งไว้ปะ
ไม่ต้องไปแต่งช่วงล่างเว้ย
ต้องแต่งก่อนถ้ามันแต่งมันจะหนักขึ้นลองก่อน
แต่ผมว่าไอเนี่ยสวยแม็กซ์ไม่โคตรสวยเลย
รถมอเตอร์ไซค์ต้องไม่มอเตอร์ไซค์ต้อง
ไม่ใช่ไม่ของพี่นุกอะพี่ไม่ใช่ของพี่อะ
ยังไม่แต่ง
ต้องไปถูกต้องไปต้องไปต้องไป
รู้แล้วทำไมอ่ะทำไมต้องซ้ำ
ไม่เขาบอก
ไม่ได้ซ้ำ
ให้ลองนี้ไม่ใช่หรอ
ว่าเดี๋ยวเขาเรียกไม่ใช่หรอ
เขาเรียกเขาเรียก
รถเล่นไปก่อน
เฉินบอกเดี๋ยวเขาเรียกใช่มันน่าจะบักรถมันยังไม่แต่งเดี๋ยวรถน่าจะบักแหละ
12พี่
ไม่แล้วพี่อย่าลืมแอดมินเป็นคนเสกด้วยพี่
อ๋อเออให้
แอดมินขับมาด้วย
ใช่
ประเด็น
มัน
อ๋อมันเป็นอีก option หนึ่งเลยใช่ป่ะ
ใช่พี่
ใช่มันมีปัญหาได้เว้ยบางทีอ่ะเฮ้ยแต่คันนี้แรงนะ
ไอ้บ๊อบบ๊อบ
อะไรให้หัวใหญ่มึงซุบซิบอะไรกันนะเกวยเดี๋ยว airdrop อะไรมึงซุบซิบอะไรกัน
เอ้ยผมลืมเปิด whisper พี่แล้ว
นะมึงแอบคิดจะทำอะไรกันนะเกวยแล้วมันต้อง airdrop อารมณ์เหมือนนัดเจอกัน feel แบบแอบ feel แบบเด็กแอบไปนัดเจอกันแต่ลืมไปว่าติด airdrop หรือไง
ไม่ใช่ครับทดลอง
อ๋อโอเคไม่รู้ว่าถามดู
เขาอยากไปเก็บโอเปียม
อ๋อเฮ้ยถามจริงสุดว่ะ
โคตรเจดียมอ่ะ
พี่ตีเป็นไงบ้างพี่ตี
ดูไฟข้างหลังมาดิ
เออเปียวยอดแบบยอดอยากทำงานมาโดนหรือเปล่า
ไฟหลังสวยจริงไฟหลังสวย
โอ้พี่
เปิดแบบเป็นเส้นเลย
ตอนเนี้ยเอามาให้ผมขายไป
มาหลัง
ให้ด้วยพี่
ได้เหรอ
เออ
โหแซมอ๋อเออแต่อย่างว่าแต่พูดก็ถูกมันโตกว่ามันก็เป็นพี่แหละแต่ว่าถ้าเกิดเข้าแก๊งทีหลังก็เป็นน้องไง
พี่บางแม่อนุมัติผมจะยังเรียกพี่ว่าพี่เหมือนเดิมครับพี่เรื่อง
ไม่ได้แต่โจมันก็ยังเป็นรุ่นพี่อยู่ดีโจต้องเป็นรุ่นพี่อยู่ดี
เรียนซะแล้ว
ใช่เพราะไงโจเป็นรุ่นพี่อยู่
เอาหน้ากระแทกขึ้น
ถ้าพี่บังไฟเขียวเมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยเจอกัน
มึงจำเลยตำรวจได้ปะไอ้ที่กระแทก
ผมให้เกียรติผมให้เกียรติพี่บังครับ
โอเคครับโอเคครับ
ผมแล้วแต่ผมก็รักพี่เรื่องเหมือนเดิมครับพี่ชายสุดที่รักของผม
ไม่ยังไงผมก็จะเรียกพี่ว่าพี่เรือง
แล้วไปบังคับอะไรพี่เรื่อง
เลียแบบสองข้าง
เห็ดงานร้านยังไงเห็ด
รอแล้ว
ถามพี่เรืองยังผมบังคับเลย โหล
อาทิตย์หนึ่งเราจะได้ประมาณกี่ตัววะถ้ากลัว
เยอะ
ผมว่าเยอะนะพี่
เยอะเพราะว่าเท่าที่ฟัง
เอาได้
มันงัดได้ทั้งวันเลยอ่ะ
ไม่ที่มาเวลาเราเคยมาส่งกูอ่ะอย่างเวลาตอนที่ไอ้คุณเป็นคนรันอ่ะคุณเอามาส่งให้กูทีอ่ะ A เนี่ยมา11 B มาแบบเกือบ10 C มาอีกเกือบ10เป็น10ด้วยบางทีอ่ะแค่ประมาณ2 วีคอะมั้ง ได้เกือบได้เกิน40ตัวด้วยซ้ำ30กว่า
เช้านี้จะมีตำรวจไหมคะพี่
ถ้าไปเอามาดิซันกูขายให้
อาจจะมีแต่น้อย
6 โมง 7 โมงครับ
อาจจะช้าหน่อยอ่ะอาจจะแบบ8 โมงป่ะไม่ชัวร์นะ
เยอะมากบอกให้ตะกูอ่ะถ้ามึงคุมกันแบบเนี้ยยังไงก็เยอะโคตรมาหาเยอะ
ลองงัด24ตอนเนี้ย
ลองเลยดูหน่อยครับรอก่อนครับมันบั๊กอยู่คนดูมันบั๊กอยู่มันบั๊กอยู่บั๊กอยู่ รอให้เราแต่งเต็มไหมก่อนมันยังแต่งไม่เต็ม
ยัง
ใครเลยเรียกอะไรเรืองเรืองน้องเรียกอ่ะ
แต่งเต็มพาไปลอง
จริงครับ
เรียกเรืองอ่ะไม่ใช่เรียกเรือง
อย่าโดนเช็คอีกแล้ว
พี่สัตว์ไม่ทำพี่เรื่องกันวะ
ได้รถยังไม่เสร็จรอไปก็ไม่ได้อะไรครับมันบั๊กอยู่ รอโอนก่อน เฮ้ยลืมถ้าเราไม่มึงไม่ได้ตูดฟางแต่ยีนใหม่แล้วด้วยเพื่อนอุตส่าห์ทำมา อย่าลืมนะฝากใส่ยีนใหม่ด้วยฝากใส่ยีนตัวใหม่หน่อยเนี่ยเลขกระเป๋า26แล้วหลง ยีนใหม่เรายีนใหม่เรากำลังจะวางขายแล้ว
มัน
อ๋อพี่เฉยจะซื้อให้ผมใช่ปะสักตัวหนึ่งใช่ไหมพี่โอเคพี่เดี๋ยวผมส่งที่อยู่ให้ ขอบคุณครับ
เองถ้าจบไปนะไอ้เหี้ย
ได้ข่าวว่าราคาก็เอาเรื่องอยู่
ราคาแรงอยู่ เฮ้ยแต่ผ้าแบรนด์เนมอะมันก็อย่างเงี้ยน้อง
อุ้ยจะผ้าดีก็นั่นก็ตามนั้นนะถูกปะล่ะ
ใช่
ผ้ายืดด้วยดิถูกปะล่ะ
อามิลี่อ่ะบอกเลยว่าอามิลี่เลยอ่ะ
ไอ้จิ๊บทำอะไรเนี่ย
ไปป๋ากูหรอป๋าเฉินเนี่ย
อ๋ออ๋อ เฮ้ยมึงเอาเยี่ยมมาเลยคันเก่าคันเก่ามาจอดเทียบดิมึงเอาจอดเทียบดิ
ไม่ซ่อมรถ
เฮ้ยแต่แรงนะ
เฮ้ยพี่นุกเท่พี่นุกพี่
คันใหม่ไต่ได้ปะ
ไอ้นุกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวลองมาจอดเทียบกันเดี๋ยวลองมาจอดเทียบกันดูหน่อยดิอยากขอเทียบว่ะ
คันนี้ดูวัยรุ่นป่ะพี่ส่วนคันนี้ดูแบบ
ดูแก่เหรอ
คนขับมันแก่
ดูโอสคูดูพี่ดูโอส
อ๋อโอสคู
คันเล็กกว่าหรือเปล่าคอยนกเล็กกว่าหน่อยปะ
ว้าพี่นุกเล็ก
ไปไทยด้วยไทยด้วย
ไม่ดูไม่เล็กขอยดูไม่เล็กไม่เล็กขอยดูอ้วนๆที่เคยบอกอ่ะมันอ้วน
เคยเห็นเหรอพี่
มันบอกแฉบางว่ามันอ้วนป้อมๆมันบอกแน่นมันแน่น
มากเลยนะ
รถเหรอ
รถ ยิงกันที่เขาบอกจะทำอะไรแปลกโดนใบกู
ไอพี่ไปจุดสิไปดิ
เดี๋ยวติ๊
ไอ้ว่างนะ
เดี๋ยวไปดีฟันก่อนแป๊บ
สวยว่ะ ไอ้เหี้ยแม่งสวยละคู่อะทรงข้างหน้าไอ้คันนี้แม่งเหมือน GTB
นุกไปจุดสิบด้วยแวร์ดิไม่มีรถ
แต่งว่ะพี่ว่า
ขยับมาเลย
สวยสัตว์
อันนี้มันยังแต่งไม่เต็มหรอ
ทางว่ามันขับง่ายนะคะ
เฮ้ย
เขาไปบอกรถเสก
เฮ้ยเปิดปีกครับกันเลยอะดูดิ
แต่ปีกกันอะช็อตแต่ปีกอะ
แต่ปีกนี่เท่ว่ะ
สวยอ่ะ
เท่ ยิงหลังไม่ได้ด้วยอะใช่ป่าวะมึงลองกันดิ สะบัดเลยสัตว์ กูคิดว่ายิงทะลุไอ้นี้ไม่ได้
ดีเลยเสียงนุ่มๆนะ สบายหูจัดเลยคันเนี่ยลองนี่เลย
ยิงเม็ดเดียวตกเลยเหรอวะ
ลอยเออเป็นเดียวสะบัดเข้ากระบาลเลยเนี่ยมันเป็น
กระจกเนี่ย
มันไม่ใช่กระจกเว้ยมันเป็นเหมือนฟิล์มใสกากๆธรรมดา
ไม่ผมรู้แล้วพี่ผมสับ
อ่ะมายิงฝั่งกูดิ
บอลแบบไอ้นี่ด้วย
มันไม่ใช่กระจกใช่มันคือใสมันคือแผ่นใส
ใช่ใช่มันคือใส
ไม่แต่มันก็ยิงหลังได้อยู่พี่ยิงหลังได้
มันก็ต้องยิงหลังได้ดิแต่เพราะหลังมันไม่ได้กัน
ถ้าเกิดโดนยิงอย่างเงี้ย
ใช่เพราะมันไม่กันหลัง
เป็นไอ อีกแบบหนึ่งอ่ะ
ใช่มันไม่กันหลังมันไม่กันหลัง
แต่มันยิงยากอยู่นะเหี้ยหลังๆอ่ะ
ยาก
ลำบากอยู่อ่ะ
มันแตกต่างกับรถพี่สนุกยังไงอะคะ
บ่อนบังอ่ะยิงทะลุบ่อปะวะ
รู้บ่อดิเพื่อนจะรู้บ่อมาลองยิงดิรู้บ่อ
รถมันใหม่กว่า
ไม่ได้เปิด ทะลุบ่อ
ได้รู้บ่อแต่ผมเชี่ยยิงยากหลงมันไม่มีเวลาให้จีให้เล็งได้ขนาดนี้หรอก
ดี
พี่เรื่องลองไหมพี่เรื่อง เฮ้ยแซม
ขอโทษขอโทษขอโทษ ลอง
จะลองปะล่ะฮะ จะลองเปล่าเฮ้ย ไอแซมอ่ะ
โจใจเย็นโจ คนกันเอง ขับลองขับ
โหเป็นบารมีพี่เรื่องขับรถให้นั่ง
พี่ผมขอลองขับหน่อยครับ เลยแรง
รู้เลยเหรอ
แรง
นี่อะไรอ๋อกินเกาเหลาเนื้อครับข้าวเปล่า
เนี่ย R35
ใช่เพื่อน
คิดว่ามันจะมีปะ
รถเล่นเกมไอ้เหี้ย
เฉิน R35
ยิงร่วงไหมพี่เช็คยังไง
พี่เรื่องลองหน่อย
กูคิดไว้แล้วว่าแต่ว่ามันมาขึ้นมาจริงอ่ะกูก็คงต้องขายเอาผ่านแล้วก็มาขับแต่เกม แบบเต็มตัว
มาดีๆมาขึ้นมา
ไม่ได้ข่าวว่าพี่เฉินจะขายมีดเนี่ยเติมรอบนี้มา
อ๋อใช่ครับน้องถูกต้องครับน้องรอบนี้ขายจริงครับขายหมดไอดีเลยครับ ก็มาเติมแล้วขายหมดไอดีเลยครับ
อะไร
19
ไปพี่จอน
ต้องไปแล้วเหรอ
ไปเลยไปเลยเหมือนแค่มาไอ้นี่เฉยไปเลยพี่ไปรับเลยไปพี่หนุ่มไป
ถ้าเราไปขึ้นรถเสกมาเรามาขึ้นรถไอ้นี่
ไม่เป็นไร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 
เฮ้ยแล้วพออยู่ใครวะ
น่ะขับคนนี้ไปเลยไม่ได้เหรอ
ไม่แล้วพออยู่ใครอ่ะ ขับได้ขับไปเลยแล้วพออยู่ใครอ่ะ
พี่โลมั้งครับ
อ๋ออยู่โลกไหมโอเคโอเค
เพราะเราน่า
ไม่จะบอกไอ้เอาไป refund ด้วยนะ
เอาไป refund
เอทองพี่ราคาขึ้นยับใช่เอทองผมราคาขึ้นคูณ4อ่ะ โคตรโหดผมบอกให้
ไอ้แซค พี่เรื่องเป็นไรเปล่าพี่
เรื่องรีบไปไหนอะพี่
เรื่องทะเลาะไหมเนี่ยทะเลาะไหมเนี่ย
มันเลื้อนอะไรวะ
พี่เรื่องทะเลาะไหมเนี่ย
เอ้ยใครด่าพี่เรืองเลือน
กูเอง
ได้มีเรื่องนะได้มีเรื่องนะบอกเลย
อย่าทะเลาะกูเอง
ใครทำไอเรื่องวะ
พี่เรืองจะปล่อยคนด่าพี่อย่างงี้ใช่ไหม
เรื่องเอาเลยคำเดียวคำเดียว
เชี่ยโคตรสดเลยคำเดียวด้วย
เรื่องคำเดียว
พี่เรืองจะปล่อยคนยืนด่าพี่อย่างงี้ถูกเปล่า
เดียว
เฮ้ย
ปากหลามแดงหน่อยดินะพี่
เอางี้
แล้วแต่ละคนเสียงออกโคตรน่ากลัวเลย
ถ้ามึงอยากให้เรื่องจบมึง5 คนไปกดตังค์ไหมกูคนละ5,000
โอ้โหเชี่ยสดว่ะ
อยากได้ก็มันล้วงเอาว่ะเงินอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวกูล้วงหน่อยนะน้อง
พี่เรืองถ้าพี่ปล่อยเขาแทงผม
พี่เรือง
พี่เรือง
โอ้โหแล้วเสียงล้อมมึงแต่ละคนได้เสียงน่ากลัวเชียร์เมียวอย่างเงี้ย ไม่รู้จะกลัวก่อนเลยน่ารักก่อนเลยกู
เดี๋ยวมึงเจอเด็กกูไอ้ทอง
ว่าไงครับพี่
ถ่ายตังค์ดิ
สัตว์เจอเด็กห้าไปแล้วถ่ายตังค์อีก ชีวิต
ไม่ใช่กู
ขอเสียงดูหน่อย
ตรงนู้นนะคน
มีคันนี้ปล่อยต่อ 1000M เอาไหมครับเนี่ย ดูไว้สนใจไหม
เฮียรถอะไรครับเนี่ยลองได้ไหมลองได้ปะลองได้ไหมลองขับได้ไหม
ลองได้ครับลองได้ครับลองได้เนี่ย
รถอะไรคืออะไรคือรถอะไรอ่ะไม่มีวันนี้นี่
พันท้วนได้เลย
เอ้านั่งไม่ได้อ่ะนั่งไม่ได้ครับนั่งไม่ได้มันขยับเองอ่ะ
อ้าวใช่เหรอ
ใช่นั่งปุ๊บมันขยับเองครับ
ไหนอ่ะ
เนี่ยมาดูนะผมนั่งแล้วเนี่ยมันขยับไปเองอ่ะ เออได้ละอุ้ยเฮีย ไอสัตว์รถนายกไอเฮียโกงชิบหาย
มันคือรถอะไรครับ
ขึ้นไปดิ
2,000ไปอ่ะ2,000
ขึ้นไปดิระวังขึ้นมา เออเอามา อย่างเร็ว
เวอร์
เออเดี๋ยวบ้างเอาครับเร็วมาก
ได้ครับพี่
พี่ว่าไม่ใช่ option รถปกติแน่นอน มันเร็วผิดปกติเลี้ยวดีคล่องตัว
เบรกอะพี่
โอ้โหเนิบๆน้อง คล่องตัวสัตว์อะ
37
นี่พี่เบรกบูทไม่ค่อยติดด้วยว่าเราขับดู โกง รถนายกพี่บอกเลยว่ารถนายก
ผมลองเบรกทุกเนินเลยนะพี่
เออลองอย่างโกง เลยวะ คล่องตัวด้วย
เอ้ยใช่ใช่พี่เหมือนรถตำรวจปะ
ใช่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 เออใช่ใช่มันเหมือนรถตำรวจ ที่เลี้ยวดีๆขับเร็วๆหน่อยอะ เร็วกว่ารถปกติอะ นี่ถ้าวันบูทติดแล้วพี่บอกเลยกระชากแบบชุดเดียวมา400เลยอะ
เนินมันสูงพี่
ไปเดินเดินตรงนั้นเมื่อกี้เดินเดินทางขึ้นนิดนึงอะมันบูทได้แต่พี่บูทไม่ค่อยช่ำว่ะ
โอ้ยเบรกมันเบรก
เฮียรถนี่ไอ้นี่ปะเนี่ย ประมูลมาติเบิร์ดปะเนี่ย The best จีนะก็จีนะ
ถ้าใช่พี่ถ้าไม่ชิน handling อ่ะคือแบบว่า คันนี้แทบไม่ต้องเบรกอ่ะ
จะร้องทำไม
เชี่ยนายกโคตรโกง
2,000ซื้อดิ
เป็นไงฮะอันนี้
โกง อย่าบอกนะว่าคันนี้จะอยู่ในประมูล Multiverse เอ้ยถามมาได้ไหมเออนายกถามหน่อยสิพี่ถามมาดิ
ว่าไงครับ
ที่เองประมูล Multiverse นี่คือเป็นรถแบบเดียวกันไหมหรือว่าไม่คนละแบบอีก
เป็นรถที่เคยผ่านการประมูลแล้วในเมืองหลักครับ
อ๋อคือเหมือนกับว่าคือง่ายเหมือน multi จะตามหลังหลักหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่แต่คือผมจะ mix รอบมาเลยนะคือผมไม่ได้เอา
เช่นหมายถึงว่าแบบมีทียี่อย่างงี้ใช่ไหมครับหรือว่าทียี่ไม่มีนีออนอย่างนี้มีไหมหมายถึงว่ามันจะมีไหม
โอกาสมีได้ทุกคันครับ
อ๋อคือต่อให้เป็นพรมแดงที่ซื้อในร้านก็จะมีในประมูลด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่
โอ้ยเฮียถ้านีออนมาแม่งจะกี่พันล้านวะน่ะ
ที่เป็นเกรดแบบพรมแดงของเมืองหลักอะครับมีสิทธิ์ที่จะอยู่ที่นั่นหมดเลย
แล้วยิ่งนีออนที่นั่นมันกี่พันล้านวะอยากรู้ราคาชิบหายเลย
นั่นน่ะสิ
ไว้กลับมาเล่าให้ฟังแล้วว่าพรุ่งนี้ประมูลแล้วแต่ละคันมันราคาเท่าไหร่ได้ปะ
ใช่ครับได้ ผมว่าแจ๋วผม
พี่ก็ว่าแพง
ราคาเฟสแรกมันไม่น่าจะเยอะมากหรอกมั้ง
เรารับงานเป็นพิธีกรไหมพี่
ได้ไหมมีรับงานพิธีกรไหมพี่ยินดีนะ
2 ล้านอะไร
พี่ยินดีนะพี่ยินดีนะแบบไปเป็นผู้ร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบว่าแบบให้พี่เป็นพิธีกรในงานอย่างเงี้ยพี่ยินดีนะจริงจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
ไปเป็นพิธีกรเหรอ
เอาขอสักแบบ500,000ก็ได้เอาจริงแต่ว่าพูดได้ทั้งงานเลย
อ่ะ300,000นะตรงนี้
เอารับ
โอเค
ตรงนี้แย่
300,000
ทุ่มหนึ่ง
ถึงกี่โมง
3 ล้าน
ไม่น่าจะดึกมากน่าสัก3 ทุ่มน่าจะเสร็จ
โอ้ยน่าจะมี4นะจริงๆอะ
300,000เนอะกันเอง
300,000ก็ได้ดีกว่าไม่ได้ไหมไอ้เหี้ยแล้วก็อยากไปอยู่แล้วเอาโอเค300,000รับยอดครับรับยอดเดี๋ยวไปเป็นพิธีกรให้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมติดต่อไปอีกทีนึง
300,000
เฮ้ยเหี้ยเขามึงเอาเมื่อไหร่ควายเงินแกก็ไม่มีโง่เหี้ยติดเดียวหัวโตเขาให้มันก็บุญหัวเท่าไหร่แล้ว
เงินน้อยพี่
เอ้ยควายเหี้ยปวก
พี่มิ่นอีกแล้วนะ
เฮ้ยแล้วนี่รถใครอ่ะ
เหี้ยปวก
แล้วเขาเอาไปถูกคาคนด้วยเอาพี่ไปอ่ะ ราคา
ไม่
มีใครไปลอง
เออใช่ไม่ต้องห่วงบอสเดี๋ยวพี่จี้ให้ราคาขึ้นเลยรับรอง
ไปครับพี่
ไอ้มาครับไปกินไปด้วยกัน
ตู้ล่างซ้ายไหมครับพี่
ตู้ล่างซ้ายครับไป
ท่านกำลังประสบ
นี่ไปดูคติด้วยกันก็ได้มาเร็ว
เอ้ยผมขอแจ้งไว้แล้วแป๊บนึงฮะเดี๋ยวเพิ่งไปฮะ
เอาโอเคครับผม ขายประกันอะไรว่าไง
อันนี้มีกิจกรรมมาให้เล่นครับผม
ยังไงครับ
ชนะกิจกรรม200กาชาครับผม
ถามจริง
ว่าไป
จริงครับผม
พูดเลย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 ครับ
ก็คือเป็นกิจกรรมเต้น OC cover IC ครับผมดูได้หน้าเพจเลยครับผม แล้วก็คือ
ขนาดของนี่เลยอ่ะไอเนี่ยไอข้างๆผมเนี่ย
เฮ้ยนี่ว่าผมจะขายเนื้อขายตัวเหรอวะ
พี่เฉินพี่โชว์ไป
เดี๋ยวกูไปอัดคลิปแป๊บ
10 รางวัลนะครับผม
เดี๋ยวกูไปอัดคลิปแป๊บนึง
โชว์เลยพี่โชว์เข้าไปพี่
รอเงินจัดบอกขอเป็นล้านนึงเลยนะว่าเฮีย200ผมได้มีคุ้ม อันนี้ไกอาสุดต้องเจอใครใหม่นะสกอตปะ
เจอทศกัณฐ์ครับพี่
อ้าวอ๋อสุดเจอทศกัณฐ์
ใช่ครับ
อันนี้คือวัดเลยใช่ไหมครับว่าถ้าได้ก็คือได้เลยถ้าไม่ได้คือไม่ได้แล้ว
ถ้าไม่ได้ต้องไปวัดอีก
ยังมีโอกาสอีกครับยังมีโอกาสอีกเหรอ
ใช่ครับพี่น่าจะใช่ครับ
แล้วถามตรงคิดว่ามีลุ้นไหม แบบว่าเอาแต่แบบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ขอเป็นฟังเป็นเปอร์เซ็นต์คิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเจอทศกัณฐ์กี่เปอร์เซ็นต์ที่แบบว่าคิดว่าเราจะชนะ หรือแบบเอาเราอ๋อ50-50เหรอ
เพราะเขาเคยเล่นมาประมาณ2 รอบแล้วพี่
เขาเต็ม40ไหม
ผม40ครับพี่ถ้าตามสล็อตครับ
40ถ้าตามสล็อตเหรอ
ครับใช่ครับพี่
แต่อยากรู้ตอนเล่นจริงดิแบบว่าเวลาถ้าเล่นจริงมันไม่ถึง40มันก็เท่านั้นไง
ถูกครับพี่ใช่ครับ
แต่เรา40ใช่ไหมเรา40
ใช่ครับพี่
เชี่ย